สวัสดีครับ <coughs> ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นสินค้า ลูกค้าท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ทางกรุงเทพนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ 3 แล้วนะครับ ท่าน อุดหนุนมานะครับ งานท่านพร้อมเดินทางส่งท่านวันนี้นะครับ กรุงเทพ โชคชัย4ครับ กรุงเทพครับ อันนี้เป็นดาบนะครับ คมจะยาว 20 นิ้วครึ่งนะครับ ครึ่งเมตรนะครับ 52 เซนนะครับ ครึ่งเมตร ด้ามเราจะกลึงลายนี้นะครับ ด้ามครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ เคลือบแลกเกอร์ครับ สันหนา 5 มิลนะครับ กว้าง 2 นิ้วครับ นี่ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ท่านอุดหนุนมาชุดนี้เป็นชุดที่ 3 นะครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ทางโชคชัย4กรุงเทพครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ครับเล่มที่ 1นะครับ เล่มที่ 2ที่ 3เป็น พายโต้นะครับ ครับ เป็นพายโต้ คมจะยาว 12 นิ้วนะครับ กว้าง 3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 11 นิ้ว สันจะหนา 8 มิลนะครับ ชอบสันหนานะครับ ใส่หมุดให้นะครับ มีหมุดให้ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ อัดเคลือบด้วยอีบ็อกซี่นะครับ ดูนะครับ คมครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ12 นิ้วครับ สันหนา 8 มิล ด้ามยาว 11 นิ้วครับ มีเจาะรูใส่ท่อใส่ รอยเชือกให้นะครับท่านห้อยกิ่งไม้ห้อยข้างฝาได้นะครับ สันหนา8 มิลครับ ไอโต้ครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้ครับ ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้ครับ ครับผม ผู้ไม่ประสงค์เล่มที่สองครับ เล่มที่สามเท่ากันครับ คม 12 นิ้วครับ เท่ากันครับ ด้ามยาว 11 นิ้ว สัน 8 มิลเท่ากันครับ ด้าม ผูกเชือกให้ครับ คม ครับ ไอโต้ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ทางเทพนะครับโชคชัย4ครับ ครับสามเล่มครับ สินค้าจะพร้อมเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้นะครับ รอรับสินค้าได้เลยครับ ขอขอบคุณครับ